สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่จะชวนทุกคนมาทำ mini croissant รสกาแฟนะคะ เป็นสูตรของคุณแม่เองเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเร่งรัดนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ คุณแม่จะเน้นความนุ่มของครัวซองท์นะคะ มาดูข้างในกันค่ะ เนื้อขนมปังของครัวซองท์นะคะ จะมีความนุ่มมากเลยค่ะ เอาไว้ทานคู่กับกาแฟตอนเช้านะคะ เหมาะเลยค่ะ มีความหอมกาแฟด้วย โอเคค่ะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ นำนมสด 80 กรัมนะคะ เข้าไมโครเวฟ 40 วินาทีนะคะ ใส่กาแฟลงไป 1 ช้อนกาแฟนะคะ ตามความชอบค่ะ คนให้ละลาย เติมน้ำตาล 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้ละลายค่ะ ระหว่างนี้นะคะ นมของเราก็จะมีความอุ่นลงมาบ้างนะคะ แล้วเราก็จะใส่ยีสต์ลงไปเลยนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ เพื่อเช็คยีสต์ นมกาแฟเราก็จะมีความอุ่นแล้วก็มีน้ำตาลนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แสดงว่ายีสต์ทำงานนะคะ เราก็จะมาผสมแป้งกันเลยค่ะ จะประกอบไปด้วยแป้งขนมปัง 75 กรัม แป้งเค้ก 50 กรัม เนยเค็ม 20 กรัม แล้วก็น้ำกาแฟที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็เทลงไปเลย เราจะเอาเข้าเครื่องนวดแป้งนะคะ นวดขั้นตอนนี้นะคะ ไม่นานค่ะ ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะคะ นวดจนแป้งไม่ติดโถก็เป็นอันใช้ได้นะคะ แป้งของเราก็จะมีความนุ่มค่ะ ถ้าใครมีเวลานะคะ เราจะนำแป้งตัวนี้นะคะ ไปพักไว้ให้ขึ้นฟู 2 เท่า แต่ถ้าใครไม่มีเวลา อย่างเช่นคุณแม่นะคะ รีบทำคุณแม่ก็ไม่พักแป้งค่ะ จะเอามานวดเลยค่ะ แล้วเราก็จะมารีดแป้งกันนะคะ นวดก็ไม่ต้องนวดแรงและนานนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็น 4 ก้อนเท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะคุณแม่ชั่งให้ดูว่าทั้งหมดได้ 239 กรัมนะคะ ทั้งหมดเลยของแป้ง แล้วเราจะแบ่งเป็น 4 ก้อน เพราะว่าคุณแม่ทำแค่ 4 ชั้น เพราะเราทำแค่ mini croissant นะคะ ก็นี่ค่ะ ตัดแบ่งเลยค่ะ กะเอาค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะชั่งให้ดูก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะนำแป้งทั้ง 4 ก้อนนะคะ มาคลึงให้บางให้มีขนาดเท่าๆกันเลยค่ะ พอทำครบทั้ง 4 ก้อนแล้วนะคะ เราจะนำแผ่นแรกนะคะออกมาวาง แล้วก็ทาด้วยเนยค่ะ เนยเค็มหรือเนยจืดก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้เป็นเนยเค็มรสชาติของครัวซองเราก็จะมีรสเค็มขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แต่ในคลิปคุณแม่ใช้เนยจืดนะคะ พอทาเนยได้ทั่วแผ่นนะคะ เราก็จะนำอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาประกบข้างบนเลยค่ะ แล้วก็ดึงขอบนะคะ ให้ไปปิดเนยให้สนิทเลยนะคะ พอเราจัดได้ที่นะคะ เราก็นำเนยมาทาข้างบนอีกนะคะ ทาให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ แล้วเราก็นำแป้งมาประกบทำจนแป้งหมดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าตู้เย็นเป็นเวลา 1 ชั่วโมงก่อนที่จะนำเข้านะคะ ก็เอาพลาสติกใสมาคลุมแบบนี้ค่ะ ป้องกันไม่ให้แป้งแห้งค่ะ ครบ 1 ชั่วโมงแล้วค่ะ เราก็นำแป้งออกมาแกะพลาสติกออกนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะมาคลึงแป้งอีกทีให้บางที่สุดเลยค่ะ ค่อยๆคลึงนะคะ โดยการกดๆนะคะ ไม่รีด เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะทำให้เนยที่เราทานี้แตกออกมานะคะ ก็จะทำให้ขนมเราไม่สวยค่ะ วิธีนี้นะคะเป็นทางลัดที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ในการทำชั้นของครัวซองนะคะ ถ้าใครต้องการให้เป็นครัวซองที่ชิ้นใหญ่ขึ้นมาก็สามารถเพิ่มสูตรแล้วก็เพิ่มชั้นแป้งเข้าไปอีกเป็น 8 ชั้นได้ค่ะ ครัวซองก็จะเป็นชิ้นใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีเนื้อข้างในนะคะ เป็นชั้นเห็นได้ชัดกว่าสูตรที่คุณแม่ทำวันนี้ค่ะ รีดได้ตามความพอใจแล้วนะคะ เราจะมาแบ่งแป้งออกเป็น 8 ชิ้นเท่าๆกันเลยค่ะ คุณแม่แนะนำให้วัดนะคะ ตัวครัวซองจะได้เท่ากันทุกตัว แต่คุณแม่ไม่วัดค่ะ คุณแม่กะเอาก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ ไม่เป็นไรเราทำทานเองนะคะ แบ่งได้ส่วนแล้วเราก็จะมาตัดตรงกลางนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้การขึ้นตัวครัวซองของเรานะคะ มีขาให้สวยงามนะคะ ก่อนที่จะม้วนเราก็มาดึงแป้งให้ยาวที่สุดเลยค่ะ ที่เราจะทำได้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นจากตรงนี้เลยค่ะ พับตามที่คุณแม่พาทำในวิดีโอนะคะ ก็จะได้ตัวครัวซองมินิที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เราจะทำไปจนหมดเลยนะคะ เมื่อเราขึ้นตัวครัวซองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำกระดาษไขมารองที่ถาด เตรียมพร้อมที่จะเข้าเตาอบ ก่อนที่เราจะอบนะคะ ก็จะพักแป้งประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อที่จะให้ตัวครัวซองเพิ่มเป็น 2 เท่านะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำไข่แดงนะคะ ผสมกับนมสดนิดนึง เอามาทาผสมนมสดเพื่อให้หอมนะคะ แล้วก็ทาบนตัวครัวซองเลยค่ะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ เวลาเราอบออกมานะคะ ผิวของเขาก็จะมีความเงาสวยงามค่ะ ดูน่าทาน ระหว่างนี้เราวอร์มเตาไว้เลยนะคะ ที่อุณหภูมิ 300 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 160 องศาเซลเซียสนะคะ ใช้เวลาอบ 15 ถึง 20 นาทีขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละคนนะคะ ถ้าอยากให้กรอบก็อาจจะถึง 25 นาทีได้นะคะ แต่ถ้าร้อนเกินไประวังไหม้นะคะ ตรงนี้ต้องรู้ใจเตาอบของตัวเองด้วยค่ะ ครัวซองอยู่ในเตาอบนะคะ พัฒนาการเขาก็จะพองตัวขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมอบอวลทั้งบ้านเลยค่ะ ได้เวลาเราก็เอาออกมาพักให้เย็นก็ทานได้เลยค่ะ หน้าตาไม่เลวเลยใช่ไหมคะ อยากให้ทุกคนลองทำทานนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลา ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ สำหรับวันนี้คุณแม่ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ